ทาดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thai Overseas Channel ในช่วงที่ 2 ของ Crathes Castle นะคะทุกคน ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปชมสวนค่ะ ว้าว สวยมากทุกคน มันสวยงามมาก ไปข้างไหนก่อนดี ไปขวาหรือไปซ้าย ไปตรง ไปตรงเลยแล้วกันค่ะทุกคน <laughs> ตรงนี้เป็นโซนสีขาวนะคะ แล้วก็มันคือเขาจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามอะค่ะ น่าจะจัดเป็นโซนสีต่างๆนะคะ ซึ่งมาดามเป็นคนที่ชอบสวนมากค่ะ แต่ที่บ้านไม่ค่อยมีสวนไม้ดอกนะคะ อุ๊ย มาดามชอบชอบค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสวนที่นี่เขามีอะไรให้เราชมกันบ้างนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันใหญ่มากทุกคน มันใหญ่จริงๆค่ะ แล้วก็มาดามก็ไม่รู้ว่าจะไปข้างไหนก่อนดีนะคะ ดูๆแล้วมันก็มีทุกซอกทุกมุมค่ะ เอาเป็นว่าเราไปข้างนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นโซนสีเหลืองค่ะทุกคน น่าจะเป็นโซนสีเหลือง ดูสิ มันมีดอกสีเหลืองหลากหลายชนิดมากทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะ และนี่เลยทุกคน ดอกทานตะวัน แต่ว่าอันนี้เป็นดอกทานตะวันแบบแคระมั้งคะ เพราะว่าต้นเตี้ยมากเลยทุกคน แต่ว่าดอกจะแบบบานดอกใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาดามจะขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกที่นี่มีเป็น Woodland Garden ด้วยนะคะ ซึ่งน่าจะเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ ด้านหลังนี้เนาะ แต่ว่าเราวันนี้เราไม่ไป Woodland Garden นะคะ แค่มาเดินชมในสวนดอกไม้ก็มีความสุขแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะมาถึงโซนสีแดงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าดอกไม้ที่ต่างประเทศที่นี่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาในแต่ละช่วงคุณก็จะเจอดอกไม้ที่ไม่เหมือนกันค่ะ นี่คือความเรียกอะไรความน่าตื่นเต้นที่เราจะได้เห็นความแตกต่างในแต่ละซีซั่นนะคะ
ทาดาค่ะทุกคน ถ่ายรูป capture <laughs> ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ ทุกคนดู ทาดาค่ะทุกคน ความอลังการดาวล้านดวงของที่นี่นะทุกคน ใครที่อยู่สกอตแลนด์อยู่แล้วเนาะ ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ถ้าไม่อยากชมข้างในเนาะ ก็ข้างนอกก็ได้ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยแค่ 6 ปอนด์ค่ะทุกคน เดินชมได้ไม่กำหนดเวลา ไปข้างไหนดีคะทุกคน อยากไปข้างนู้นหรือข้างนี้ ข้างนี้ก็สวย ข้างนี้ ข้างนี้ก็น่ารัก ทุกคนดูมันสวยมาก อันนี้คือลูพินนะคะ เสียดายลูพินหมดแล้ว คือถ้าลูพินยังมีอ่ะ มันจะสวยมากทุกคน ทาดา ถ่ายรูปได้ไหมคะ capture ใครอยากได้รูปสวยๆก็ capture นะคะ แล้วดู <laughs> ใส่ไฮฮีลมาค่ะทุกคน <laughs> ช่างกล้าเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่ามาดามมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูสวยๆ มาดามก็เลยต้องใส่ high heel เพื่อ โอ้โห สวยอีกแล้วทุกคน โอ้ ลงไปทางนี้สีขาว ไปข้างไหนดี อ๋อ คือจากซอยนี้ไปถึงข้างนู้นเป็นโซนสีขาวไงคะทุกคน ก็จะยิงตรงลงไปเลย แล้วพอ โซนเมื่อกี้ก็สีเหลือง มันมีทุกซอกทุกมุมเลยทุกคน ถ้าให้ถ่ายเนี่ยถ่ายกันทั้งวันก็ไม่หมด สวยต้องมาดูเองค่ะทุกคนต้องมาดูเอง อยากให้มาชมด้วยตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนมาชมด้วยตัวเองนะ ดูดอกไม้ที่สวยมาก โอ้ยทุกคน ทาดา ทาดาขอรูปสวยๆ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะทุกคนดู นั่นเขาแบกกบ <laughs> มันสวยอีกแล้ว ฉันไม่รู้จะเข้าไปข้างไหนดีทุกคน ตาฉันก็แดง โซนนี้มันไม่เห็น castle ที่ตรงนู้นนะคะ ที่เราเดินขึ้นไปเมื่อกี้จะเห็น castle เนาะ ก็จะสวย นู่น we miss ตรงนู้นก็มีอะไร โอ้มีดอกไม้คือแบบ เป็นหมื่นหมื่นสายพันธุ์น่ะทุกคน ดอกไม้เนาะ เป็นหมื่นหมื่นสายพันธุ์น่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักมันทั้งหมดหรอกนะ แต่คือแบบว่า ทุกสายพันธุ์มารวมตัวอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน ซึ่งมันสวยมากแล้วดูดอกนะไม่รู้ดอกอะไร มาดู นู่นต้นพฤกษรักษา พฤกษรักษาก็มีทุกคน โอ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนดูดอกไม้ นี่คือความสุขของมาดาม ทุกคนคะคือจะแนะนำแบบนี้ว่าเวลาคุณมาเนาะถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะคะ ก็ให้ทำปิกนิกทำ lunch ใส่ box มา แล้วเนี่ยมานั่งตามจุดต่างๆ แล้วก็กินได้แต่ว่าอย่าทิ้งขยะเอาไว้นะทุกคนอุ๊ยดอกกุหลาบสวยมาก ก็คือ โอ้อันนี้สวย สวยมาก โอ้ สวยมากทุกคน เหลืองชมพูทาดาค่ะทุกคนนี่นะคะ มาดูทุกคนมันสวยมากอะสองข้างทางคือมันมีแต่ดอกไม้ทุกคนคือมาดามอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณสามารถทำปิกนิกมาเองได้นะ ก็คือมานั่งกินนั่งทานในเนี้ยค่ะ เพราะว่าจะไม่ค่อยแบบมีปัญหาดูทุกคนมันสวยงามมากดอกไม้ แล้วเนี่ย นี่ค่ะทุกคนไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรเนาะสวยมากเลย มันคือต้นอะไรอุ้ยตุ๊ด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  เหมือนสวนหินหรือเปล่า สวยอ่ะต้นอะไร แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือน greenhouse นะคะทุกคน คือมันจะร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะปลูกพวกดอกไม้เมดิเตอร์เรเนียนพวกเนี้ยค่ะทุกคน ก็ เอาไปเข้าไปดูหน่อยนึงเนาะ อู้ร้อนมากวันนี้ ไม่ต้องมี greenhouse ก็ร้อนโคตรๆแล้วค่ะวันนี้นี่ต้นอะไรอะสวย น่าจะเนี่ยค่ะมันมีพวกเจอราเนียมนะคะทุกคน อ๋อเขาปลูกเขา cut แบบนี้เหรอ เออดีนะเรามาดูthey cut the lower stem out so it's good เนี่ยค่ะ เพราะว่าของมาดามก็มีต้นเจอราเนียมหรือว่า อะไรอะพาราโกเนียมนะคะ ค่อนข้างเยอะ เขาก็ทำแบบนี้ เหมือนต้นดอกลำโพงเลยทุกคน เหมือนต้นไม้บ้านเราเลยเนี่ย เนี่ยชื่ออะไรอบูริตัน โอ้โห ยาวมาถึงนี่เลยทุกคน โอ้โอ้นี่ทุกคนอะโลคาเซียยักษ์ เอาตกใจดี โอ้เฟิร์นเขามีทุกคนเฟิร์นอันนี้แพงเนาะบ้านเราก็แพง ดูใบสีขาว ดูไปถึงนู่นเลยตามร้อนมาก รักแร้เหม็นหมดนะ นี่ต้นอะไรอ่ะมันขึ้นแบบนี้ต้นองุ่นหรือเปล่า <laughs> รักแร้เหม็นหมดแล้วค่ะทุกคน สวยๆมั่งโอ้ยต้นกล้วยหรือเปล่านี่ทุกคน นี่ banana tree หรือเปล่า banana plant หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ นี่เหมือน banana plant นะแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ โอ้ดูทุกคน โอ้ต้นอะไรเนี่ย มีลูกด้วย น่ารักอ่ะลูกเป็นสีชมพูกระดุ้งกระดึง น่ารักมากเลยทุกคนไม่รู้ต้นอะไร น่าจะปลูกเลื้อยที่บ้านเนาะสวย มาดามจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ร้อนมากทุกคน เขาน่าจะอนุญาตให้เราเก็บเม็ดมันได้เนาะเม็ดแห้งอะค่ะเอาไปเป็นทำพันธุ์ ดูดอกสีขาวมันสวยมากอะทุกคน มี bird bath ค่ะโอ้ดอกสีฟ้าทุกคน โอ้ย โธ่ สีฟ้าสวยมาก ทาดา สีขาวสีฟ้าตัดกันมากเลย White color and blue color is so beautiful ทาดา ทาดาค่ะทุกคน ดอกไม้คือฟ้าชมพูม่วงชมพูอย่างเงี้ยค่ะ คือมันตัดกันได้สวยงามมากอะทุกคนไปค่ะเราเดินเมื่อกี้เราเดินไปหลายซอยมากทุกคนแล้วมันแบบ ทุกจุดทุกมุมคือมันสวยงามมากอะตอนนี้ก็เป็นโซนกุหลาบแล้วก็สวีทพีนะคะ ส่วนทางนี้ก็ เนี่ยเขาใช้ตาข่ายแบบนี้นะทุกคนเพื่อให้ ดอกไม้มันเข้าไปข้างในแล้วมันจะได้ไม่ล้ม Good idea นะ ดู นะคะ ดูสวยมาก ดูค่ะ It's so beautiful สวยงามมากทุกคนดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่สวนแกะสลักนะคะ ข้างบนนี้เลยค่ะ แกะ แค่ได้ยัง เอา ไม่รู้ มาดามก็โพสต์ซะนานเลยทุกคนแล้วก็ไม่บอกว่าวิดีโอ มาดามก็เข้าใจว่าถ่ายรูป โพสต์ซะนานเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาเลย โอ้ มาเลยทุกคนมันสวยมาก
ทาดา นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้เรียกว่าไข่อยู่ในถ้วยนะคะ เพราะว่าเขาตัดแต่งแต่ให้เป็นเหมือนถ้วยแล้วก็เหมือนมีไข่อยู่ข้างในอะค่ะทุกคน ซึ่งต้นนี้เรียกชื่อว่าต้นยิวนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนคลิปที่แล้วตอนที่เดินเข้ามานะคะ ก็คือเขาในส่วนของสวนตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีการตกแต่งตัดแต่งต้นไม้แตกต่างหลากหลายแบบนะคะทุกคน
ถ้าได้แล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ <laughs> ดูคนชายหนีกล้องอ่ะ <laughs> คนชายไม่อยากเข้ากล้องค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนี่เลยทาดา อะไรก็ไม่รู้ ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัน อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน <laughs> ใหญ่มาก เขาทำจากต้นยิวเนาะ ต้นยิวค่ะทุกคนอันเนี้ยแล้วก็ที่นี่เลยทาดา garden สวยไปหมดเลยทุกคน ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะไปอีกหนึ่ง section นะคะ เมื่อกี้เรามาจากที่ต่ำแล้วก็ที่ชั้น 2 อันนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 3 นะคะ มันเป็น layer ค่ะ เพราะมันเป็นเขาเนาะ โอเค โอ้โห ทุกคน คือมันสวยอีกแล้วอะ ทุกคนก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่เนี่ยค่ะมันจะสงบมากแล้วก็พื้นที่คือกว้างขวางมากนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น ก็แนะนำว่า ถ้าใครมานะคะ มันจะมี Woodland Walk ด้วยก็คือเดินป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเตรียมอาหารเตรียมน้ำมานะคะเขามีร้านอาหารนะแต่ว่าคือถ้าเราไม่อยากไปนั่งร้านอาหาร คือเราเตรียมของเรามาเองก็ได้ แล้วก็ไปนั่งตามจุดต่างๆ ที่พาไปเมื่อกี้ที่ดอกไม้เมื่อกี้นะทุกคนทุกจุดมันทุกมุมมันเขาจะมีที่นั่ง เพราะฉะนั้นเราก็นั่งทานอาหารได้ แต่อย่าทำขยะนะคะ ทุกคนก็ทำเตรียมถุงขยะมาด้วยนะ อย่าทิ้งขยะไว้ให้เขาว่าเราได้นะคะ แล้วดูในสวนตรงนี้นะ คือสวนเขาจะเยอะมากทุกคนมีหลายจุดมากอะ1687 นั่นคืออะไร นะคะ คือ สวนเขาจะเยอะมากทุกคนดูแบบ มันสวยงามมากอ่ะ มันยิ่งมาช่วงนี้นะ อันนี้เดือนอะไรอ่ะ วันนี้ first of August เนาะ วันที่1สิงเอ้ย วันนี้เป็นวันที่2สิงหานะทุกคน เนี่ยมาประมาณช่วงกรกฎาสิงหาค่ะ ดอกไม้จะแบบว่า เต็มอลังการดาวล้านดวงไปเลยค่ะ ทุกคน ดอกไม้คือแบบ เยอะมากอ่ะ ดูคือความสวยความอลังการคือมันเยอะจริงๆ <laughs> คือคุณสามารถไปได้ทุกจุดทุกที่เลยค่ะทุกคน ดอกไม้มากกว่าหมื่นสายพันธุ์ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยทีเดียวว่า ดอกไม้มีมากกว่าหมื่นสายพันธุ์ค่ะทุกคน สวยเหลือเกิน เอา นะคะทุกคน ตอนนี้มาดามก็จะบอกว่า <laughs> เนี่ยสวยอยากถ่ายรูปมากเลย สวยไหมคะทุกคน capture <laughs> ไปค่ะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วค่ะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ให้ชมรอบๆไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราโชคดีที่เลือกมาที่นี่ในวันที่แดดออกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ 24 องศาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ที่นี่คือสวยงามมากแนะนำค่ะ ถ้าใครมาก็พกอาหารพกน้ำมาด้วยเนาะถ้าไม่อยากไปกินที่ตรงนู้นนะคะทุกคน แล้วก็มันสวยงามมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้มาดามด้วยนะ และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการดูวิดีโอครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย